สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ กลับมาพบกับเราช่อง Re Moments อีกนะครับ ซึ่งวันนี้จะอยู่ในโมเมนต์ของ เกม Bullet Angel นะครับ ซึ่ง ก็คือ xshot เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็น xshot ที่มาทำในของ mobile ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Bullet Angel นะครับ ก็วันนี้มา ลอง re moment เก่าๆดูนะครับว่าเมื่อก่อนเล่น xshot บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มา เล่นในโทรศัพท์นะครับ คราวนี้เป็นของ mobile xshot นี่เมื่อก่อนเป็นเกมที่ดังมากเลยครับของ PC ก็มีหลายโหมดเลยเป็นโหมดมัมมี่ก็มี
Go, go, go!
xshot จะดังมาจากโหมดมัมมี่นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาลองเล่น ในโหมดต่างๆ ด่านต่างๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
Fire in the hole!
ย้อนวันวานเก่าๆดูนะครับ ตัวเกมก็ทำได้ดีนะครับ เพิ่งจะชมไปแท้ๆเน่าซะแล้ว เมื่อกี้ยิงไม่ได้เลย โอ้ ก็ตัวเกม ก็ยังมีบ้างนะครับ บางทีก็ปิงบ้างอะไรบ้าง ได้ระเบิดไปหนึ่งตัว ดูสิ ก็จุดเด่น xshot นะครับ มี การเต้นฟื้นฟูเลือดได้ แล้วก็ใช้สามารถ third view ได้นะครับ โอ้โหหนึ่งตัวหนึ่งแม็ก โอ้ชุดแน่นมากเลยคนนั้น
ไอ้นะ ไอ้บ่าวนั่นดัก
เยอะไป
ไอ้บ่าวมีปีกอะ เอ้าเจอไอ้บ่าวมีปีกคนนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมด
เออเธอเขาไม่ได้ยิงสักตัวเลยอันนี่ เออ
ในทีมระบนนะครับ ยังไม่ได้ยิงตัว
คุยแล้ว เฮ้ย
ก็โอ้ยตัวกระพริบยิงไม่ได้ครับ ก็เสียงก็ แทบจะเรียกว่า port มาจาก xshot PC เลยนะครับ ทั้งเสียงทั้ง รูปแบบการเล่นนะครับ อันนี้เป็นโหมด อะไรอะทีมเดสเหรอ โอ้โห คนนี้เขามีปีกด้วยอะ โอ้โห
Grenade!
ใครที่คิดถึง Xshot ก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับเกมนี้ แต่บางทีผมก็มีปิงบ้างครับ
Grenade!
กระสุนเฉียวหัวไปตั้งนาน โอ้ เรียบร้อย
Double kill!
Mission success.
Victory ก็พอจบเกมก็มีการเต้นโชว์นะครับ อย่างกับออดิชั่น ก็ที่เล่นไปเมื่อกี้เป็นทีม deathmatch นะครับ ก็มีด่านให้เลือกมากมายนะครับ ก็เป็นด่านเก่าๆที่คุ้นเคยกันนะครับ แต่เดี๋ยวก็คงมีมาเพิ่มแบบใน Xshot เลยนะครับ ต่อไปก็มาลองโหมดมัมมี่นะครับ โหมดมัมมี่ที่น่าคิดถึงนะครับ ตอนที่เล่นใน PC สมัยก่อนนี่โอ้โหสนุกมาก แต่ก็จะมีพวกจุดที่เขาไป ยืนดักยิงมัมมี่นะครับ ก็ เพิ่งเข้าเกมไปไม่ทันไรก็เด้งหลุดเลยนะครับ เมื่อกี้นี้ โหจะพามาดูโหมด มัมมี่ซะหน่อยครับอันนี้ตัว ฟาโรห์นะครับ คนที่เกิดแล้วกลายเป็นมัมมี่ตัวแรกนะครับ มาถึงเราก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ต้องรอหมดเวลาหรือยังไงเนี่ย ก็ตัวเกมก็อาจไม่แน่ใจว่ายังไม่สมบูรณ์หรือว่าบั๊กอะไรนะครับ ก็ ถ้าเกิดเสียงเกมหายให้พับจอก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ แค่พับจอเฉยๆครับ เสียงก็จะกลับมา แต่อันนี้ผมหลุดไปเลย ก็ต้องรอก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้เล่นเลยก็แล้วกันนะครับ ตานี้ได้เล่นแล้วนะครับ ก็หาจุดปลอดภัยอยู่เลย ตรงไหนดีว่า ก็ไม่รู้ว่าตานี้จะได้เป็นมัมมี่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ ขอไปจุดปลอดภัยก่อน
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ไม่ได้เป็นนะครับ
Mummy hero detected.
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อยู่ได้อยู่ พออยู่ได้ ถ้ามีปืนที่มีกระสุนเยอะๆก็น่าจะดีนะ เพื่อนเรานี่ปืนเกตลิงเลยนะครับ อ้าวเพื่อนไปซะแล้ว นั้นเป็นกล่องกระสุนนะครับ ก็พอเราเป็นคนก็พยายามยิงมัมมี่รับเก็บแต้ม อ๋อถ้าเป็นมัมมี่ฟาโรห์มีปีกนะครับ สามารถบินกระโดดข้ามมาตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปขึ้นช่องนั้นนะครับ ก็พอเป็นคนก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนที่เคยเล่นกันใน PC นะครับ ก็ดักยิงเก็บแต้มไปเรื่อย กระสุนหมดซะแล้ว แย่แล้ว อีก1 นาทีคนจะชนะนะครับ เหลือแต่ปืนพกแล้วอะ เอา5 นัดด้วย5 นัดท้าย เอา พอคนเหลือน้อยก็จะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือไงครับเนี่ย วิ นี่ไงเขาบินได้ แย่แล้วตายแน่เลยครับ โอ้ตายตายตาย <laughs> ขนาดนี้ไม่ไหว ก็พยายามยิงให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเก็บแต้ม แต้มก็ดูตรงนี้ได้เลยครับโอ้แต้มผม14เอง
Lurking the shadows among you.
อ้าว
10, 9, 8,
แย่แล้วแย่แล้ว
5,
หาที่หลบไม่ทันแล้ว
1.
อ๋อคงไม่นั่นไงสวยจัดเลย สวยจัดเลยขอเกาหน่อยขอเกาโห มาไม่ทันอ่ะ โอ้ตายแล้วอย่างนี้ ปกติผมจะพยายามรวมกลุ่มก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดบังเอิญซวยเป็นมัมมี่ก็จะได้เกาใครสักคน นี่ยังไม่ทันได้เกาเลย ไหนดีว่าโอ้ตานี้แพ้อีกแล้ว ได้แต้มน้อยจัดเลยด้วย ขอเกาหน่อยโอ้โหทันด้วย
Human hero detected. Destroy them.
โอ้โหยิงรัวเลย30 วิ ไม่น่าทันเฮ้ยโดดมาแล้ว ขอเกาหน่อยขอเกาหน่อย ขอเกาหน่อย อ๋อมองไม่เห็น ขอเกาหน่อย ว่าก็เล่นยากหน่อยๆนะถ้าเป็น ในโมบายอะ สู้แบบประชิดนะครับ จ๊ะเอ๋ ขอเกาหน่อย ขอเกาหน่อยเรียบร้อยตาย ก็โอ้ได้แต้มเยอะขึ้นมา หลบตรงไหนดีอะ ตรงนี้มันไม่ค่อยดีอะ ผมอยากไปหลบที่เดิมตอนแรกอะ แต่จริงผมก็ยังจำไม่ค่อยได้ว่าทางไปไหน <laughs> แต่ว่าก็เล่นมาก็บ่อยอยู่นะครับเมื่อก่อน จ๊ะเอ๋ หุ้ย
Mummy hero detected.
อยู่ใน โรงมันจะไหวกับเพื่อน เดี๋ยวนะ เรียบร้อยไป ขอโดดไปหน่อยได้ไหมเพื่อน ติด คุย เดี๋ยวไม่เอา <laughs> โดดลงมาสิเพื่อนโดดลงมาเลยโดดมาโดดมา เยี่ยมเฮ้ยเก่าไม่โดน โดน ขอเกาหน่อยขอเกาหน่อยเหลืออีก2 คนแล้ว สองคนนี้เป็น มนุษย์ที่แข็งแกร่งแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะลุมเขาได้หรือเปล่า โอ้โหวิ่งเกาเนี่ย ขอเกาหน่อยขอเกาหน่อยขอเกาหน่อย อุ๊ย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  อุ๊ยขอเกาหน่อยเรียบร้อย เหลือใครเนี่ย ใครจะเข้าไปโดนเขาหวด ขอเกาหน่อยเอาเรียบร้อยโดนใครก็ไม่รู้เกาไปแล้วนะ ตาสุดท้ายหรือเปล่า อุ้ยแมวตรงนี้ 9 8 7 6 5 4 3 2 1และผมเป็นได้ยังไงเนี่ยสวยจัดเลยขอเกาหน่อยเพื่อน แต่บางคนก็อาจจะชอบเป็นมัมมี่ก็ได้นะครับ ได้เกาคน ขอเกาหน่อยเพื่อนนี่ไม่ระวังหลังเลย ขอเกาหน่อยอุ๊แล้วก็โดนหวดโดนยิง เพื่อนไม่ทำอะไรเหรอ ค้างเหรอ ตายไปหนึ่งแล้วตัวสุดท้ายแล้วมนุษย์ ฟังเสียงแล้วน่าจะไม่น่าจะรอดนะเรียบร้อย มัมมี่อมตะ จบเกมนะครับก็ ประมาณนี้นะครับกับโหมดมัมมี่ ถ้าใครที่ชอบเล่นโหมดโซโล่นะครับ ผมแนะนำโหมดนี้เลยครับ Deathmatch เป็นโหมดที่เอาไว้ยิงกันมั่วๆเลยครับเหมือนโหมดซิงเกิลนะครับ ที่เราตัวคนเดียวทุกคนก็ตัวคนเดียวหมดนะครับเกิดมาก็ยิงกันเลยใครครบ20 คิวก่อนชนะนะครับ ก็เดี๋ยวมา test ให้ดูกัน
Go, go, go!
เจอใครก็ยิงได้เลยนะครับไม่มีพวกแล้วตานี้ จ้าเอ๋ดูอะไรเหรอเพื่อน ไปอีกหนึ่ง ก็ไปยิงกันที่ไหนอะเงียบกริบเลย ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นี่ไงไม่ได้ยินเสียง ใช่ เฮ้ยระเบิด เกือบไป ปืนอะไรอะขอลองหน่อย อ๋ออันนี้เป็นปืน เติมเงินนะครับแค่เติมเงินครั้งแรกก็ได้รับไปเลย ขอลองหน่อยสิดีหรือเปล่า โอ้ <laughs> ก็ดีฮะ <laughs> ก็ดีแต่ว่าได้ใช้แป๊บเดียวเองอะ เจ้าของมาทวงคืนแต่ละปืนเมื่อกี้ ยิงลมคมกริบเลยผม เรียบร้อย หายไปไหนกันหมดอ่ะ อ้าว คนนี้เขาไม่อยู่นะครับ เขาเข้ามาแล้วเขาไม่ยอมเล่น G3
Unbelievable!
อุ๊ย เอ้า
You want a piece of me? Come and get some!
มีอีกไหมนะ อุ๊ยมีจริง
This is awesome!
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ นี่ คนนี้ไม่อยู่ เฮ้ยกระสุนเหลือ4 นัดแล้ว ขอเก็บปืนหน่อยสวยละสวยละ เดี๋ยว ยิงคนไม่อยู่กันแล้วกัน อุ้ยคะแนนเป็นที่2อะ15แล้ว ที่1จะครบแล้วเนี่ย ที่1อีกคิวเดียวก็ชนะแล้วครับ อ๋อเรียบร้อย
Mission complete.
Grenade!
โอเคครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะกับการกลับมาย้อนวันวาน re moment เก่าๆ เป็น moment ของ xshot นะครับ แต่ว่าก็ ถูกเปลี่ยนชื่อเกมเป็น Bullet Angel นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากเล่น xshot แต่ว่าไม่อยากไปนั่งเล่นที่คอมแล้วก็มาโหลดเล่นใน mobile ได้นะครับ กับเกม Bullet Angel นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชม คลิปของวิดีโอของเราจนจบนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับกับช่อง Re Moment ของเรานะครับ ก็จะมีทำคลิป โมเมนต์ต่างๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ